สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม เช้าเช้านะครับ นี่ครับน้ำขิงครับผสมกับ มะนาวหนึ่งลูกนะครับ เมื่อคืนนี้ครับฝนตก ฝนตกทำให้ พื้นที่ เปียกหมดเลย นี่ก็มี ตื่นเช้ามาพร้อมกับเรานะครับนี่ครับ นี่ นี่นี่ เขาก็มาด้วย โอ้ยุงบินตามเป็นคนเลยครับ เขาก็ตื่นเช้ามาพร้อมกับเรานะครับ อ่ะ อ่ะ ครับทุกเช้าจะต้องมาอย่างนี้ครับ ต้อยติ่งครับ ได้ยินไหมครับเสียงนกครับ แปลงต้อยติ่งกันนี่วัชพืชขึ้นแล้วครับ เช้าเช้าก็มีดอกไม้ให้ดูอยู่ แต่เขา ต้นนี้ชบาเลยครับเขาจะบานตอนสายๆนะครับ เช้าเช้าเขาก็จะหุบไว้ก่อน สายๆที่จะบาน มีกล้วยนะครับ ชบาด่างก็มีนะครับ แต่ดอกเขาออก เล็กมาก นี่ ดอกเล็ก นี่ดอกอะไรเอ่ย นี่ ที่บ้านคุณเรียกว่าอะไร นี่แถวภาษาเหนือเรียก ดอกตะล่อมนะครับ เฮ้ย เอ้ยออกมานั่งอะไรแถวนี้เนี่ย อืมอย่างนี้ฮะใครบอกให้มานั่งนี่ เห็นฮะอย่างนี้ครับ อันนี้ครับอันนี้เป็น ต้องมีแมลงนะครับ มันอาจจะเกิดตรงต้นไม้ของเรานี่ เกาะที่ต้นไม้หรือว่ามันอาจจะเกาะข้างบนแล้วก็ ร่วงลงมานะครับ สำรวจต่อไป เราต้องมาดูว่ามันมี ขี้แมลงตกอยู่ ตรงโคนต้นหรือไม่ครับ ถ้ามีแสดงว่า เราต้องมาตรวจดูใบมันอีกทีครับ อันนี้แสดงว่าไม่มีครับ ใบก็คงไม่มีอะไรเพราะ ไม่มี ไม่มีรอยกัดนะครับใช้ได้ นี่คือต้นไม้ที่ เพาะไว้ครับ เพาะไว้ นี่ก็เพาะไว้แล้วมีหัวหมดแล้วครับเนี่ย ทุกอันมีหัวหมด อันนี้คือ ซื้อเมล็ดมา ไม่รู้ว่า สำรวจใบก่อน อย่างนี้ครับ เนี่ยเคยมีแมลงมากินครับ แล้วก็พลิกดูนะครับ ถ้ามันมากินมันก็จะติดอยู่นะครับ นี่ไม่มีแล้ว เป็นรอยเก่าครับ พลิกดูเลยเพื่อความปลอดภัย อ่าไม่มี นี่นี่ก็เคยมีแมลงกินครับ พลิกดูปลอดภัย ไม่มีรอยใหม่ก็ใช้ได้ครับ เรามี น้ำยาครับ สูตรธรรมชาติ หลังจากมีแมลงมาลุมแล้วก็ ผลิต น้ำเอ่อยาฆ่าแมลงธรรมชาติเข้ามา ฉีดทุกเช้านะครับ ตอนนี้ก็ ใบก็ไม่มีนะครับ รอยเก่ายังเห็นอยู่ ก่อนที่จะให้ดู แต่งแฟนซีต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราจะทำ ครับ เราก็มาชมธรรมชาติไปก่อน นี่ครับ เป็นพันธุ์ที่เราได้มาใหม่นะครับ นี่ไปขุดมาใหม่ มาจากสวน นี่ สบู่เลือดนะครับเนี่ย ขึ้นละ ตรวจเห็นแล้วครับ ท่านผู้ชมครับนี่เราตรวจเห็นแล้วครับ ว่ามันมี ใบผิดปกติอยู่นะครับนี่ครับ เมื่อวานยังดีวันนี้แหว่งไปแล้วมาดูชัดๆนะครับ นี่ครับ ไอตัวทำลายมันอยู่ตรงนี้คืนเดียวแล้วเนี่ย คืนเดียวกินไปขนาดนี้เลย ดู เสร็จเลย ใบด่างเรา อืมดีนะไม่กินต้นนี้นะครับ ต้นนี้ไม่มี หวดต้นนี้เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องกำจัด ทำต้นไม้ แฟนซีให้ดูนะครับ แคคตัสครับ หลายหลากพันนะครับ อยู่รวมกันในอันเดียวเลยครับ และนี่ครับ บัวบกโขดครับ ถ้าดูให้ดีก็กำลังจะเห็น งอกแล้วนะครับ กำลังจะออก นี่นะครับ ไว้สักนิดเดียวอีกอาทิตย์หนึ่งก็ออกแล้วครับ อ่าเรามาด้านนี้ครับ ขยับมาด้านนี้ครับ นี่ครับ นี่เป็น ออกหน่อมาครับจากหัวหัวขดอยู่ตรงนี้ครับ ออกหน่อมามีใบอยู่สองใบครับ แล้วก็มี นี่เป็นเง่าเดียวกันครับ ตรงนี้ครับ เราเพาะจากใบครับ เพาะจากใบ ขึ้นมาครับ มีหินสีครับหินสีสวยลองลองดินด้วย หิน หินแคนตัสครับนี่ครับ ไม่ให้ดินขึ้นมานะครับ แล้วนี่ก็ เป็นอีกชุดหนึ่งครับแคนตัสนี่เหมือนกันครับ
นี่หลากหลายสายพันธุ์นะครับประมาณสาม สามสายพันธุ์นะอยู่ในนี้นะครับ แล้ว บัวบกโขดนะครับ นี่มียอดแล้วครับนะครับ อีกวันสองวันก็ ยาวขึ้นมานะครับ ยาวมาทุกวันครับคอย เราก็วางไว้ที่รองกระถางนี่ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลานรดน้ำนิดหน่อยเนี่ย มันจะซึมลงโต๊ะแล้วครับ อันนี้เหมือนกันครับ ที่รองกระถาง ครับ กันน้ำไว้ ส่วนที่เห็นนี่ครับ ทำไมถึงเอามาไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับ ชุดนี้เดี๋ยวเรานับให้ดูเลยครับ สองใบครับ สี่ใบหกใบ เจ็ดใบครับอยู่ข้างหลังอีกใบหนึ่งครับ แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใบนะครับ นี่แหละครับ ที่เขาตามหากันนะครับเพราะว่า เวลาขอ เลี้ยงออกมาแล้วเวลาขอได้โชคได้ลาภนะครับต้องมี ยี่สิบเอ็ดใบนะครับ ยี่สิบเอ็ดใบหรือ สิบเก้าใบนะครับ ต้นนี้มียี่สิบเอ็ดใบครับ ชุดนี้จะมี ใบเยอะหมดเลยครับ นี่ก็ยี่สิบใบนะยังไม่ถึงนะอาจจะออกอีกนะครับ ชุดนี้มีใบ เยอะครับ เอาละครับ หลังจากที่ ว่างๆไม่รู้ทำอะไรก็ลองมาจัดดูนะครับ มันมีต้นไม้เล็กๆที่บ้านก็มาทำได้นะครับ เนี่ยครับ เราสามารถที่จะทำได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบสั้นๆนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่ๆออกมา